นี่ได้ โอ้แต่ก่อนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแหละเราก็ไม่ได้มาตั้งนานละ
อืม กูเดิน ตรงนั้นอ่ะ
อันนี้อะไรน่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยกัวก็อยู่นี่ เนี่ยเดี๋ยวกูจะให้ชี้มึงเซ็นทรัล
เออตอนนี้เอาน้ำมันก่อนจ้า
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะมันเหมือน
เพราะว่าน้ำมัน
ขับรถมาตั้งแต่อายุ10 ปี แต่ว่ารถมันก็ไม่เหมือนกันนะเห็นไหม
ใช่
เซ็นทรัลอยู่นี่
นะเพราะมันดูไม่ทัน เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะข้างหน้าไฟแดง นู่น
เทคนิคไม่มีเสียง
เออเนี่ยอายุเทิร์นข้างหน้านู้นนะป๊า เย่ในที่สุด
ในที่สุดก็เจอปั๊มน้ำมัน
ในที่สุดก็เจอปั๊มน้ำมัน
<laughs> ดีใจสุด
ป้าเดี๋ยวเราเติมแค่
40 เหรียญ
ไม่เราจะเติมแค่20ก่อน
ๆแล้วเราค่อยเติมอีกเหรอ
แล้วเราค่อยเติมเพราะเรารู้
20ก็ต้อง200นะ ใช่ปะ
คุณคูณ9